ทาวริวหาปุราปุริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังทิพเมวะชมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถา
อุ้ยแล้วพ่อแกจะมากันต่อบุญทำไมยาวขนาดนี้ เดี๋ยวบุญก็ไม่ถึงอีสานเมียฉันพอดี
นิดเดียวอะพี่โถนิดเดียว
แค่นี้ก็ไม่ได้ ขอบุญนิดเดียวก็ไม่ได้
เออ
ช่วยช่วย
เฮ้ย ยังไงบุญถึงโยมสาอยู่แล้วโยมโชเล่ไม่ต้องห่วงหรอก
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวระวังผมจ้า นี่แหละทำบุญนะ
ผู้ใหญ่ เจริญพรโยม
เออ พ่อครับ คือวันนี้ผมมีเรื่องมาปรึกษาหลวงพ่อครับ
มีเรื่องอะไรล่ะ
ผมคิดว่า สิ้นปีนี้ จะจัดงานให้กับวัดนะ
ดีนะ วัดเราได้จัดงานมานานแล้วพวกเด็กๆและชาวบ้านก็จะได้สนุกกัน
เออดีครับผู้ใหญ่ชัย
เออ
น่าสนุกเนอะ
เออผมเนี่ยนะจะเอาไอ้ไข่เนี่ยขึ้นไปโชว์เวทีเลย
อีโฟนี่ฟีดีซีดีฮัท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 อีโฟนี่ฟีดีซีดีฮัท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 ไทม์ไทยไง
ทำทำไม โชว์อะไร
อันนี้แค่เด็กๆแบบ highlight เลยไหมเสียงเป็ดโดนัลด์ดักโชว์เลยโชว์ผู้ใหญ่
งงกันดิเป็ดหัวเราะ
สิงโตโชว์สิงโต
ว้าว Yeah the four Yeah the five Yeah the fit อ่ะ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 แอนตาซิน
เสียงเป็ดเสียงเป็ด เออสิงโต
ว้าว Yeah the four ว้าว
เสียงเป็ด เสียงเป็ดสิงโต
ว้าว
สิงโตสิงโต อะไรเนี่ยพูดตามได้ไหมนะสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ชัย เตรียมชม โชว์ จากเรา ไอ้ไข่ ที่นี่ไม่ต้องกลัวครับรับรองเรื่องความโชว์ของเราเนี่ยสนุกสนานเฮฮาสนุกสนานมากๆเลยครับ เฮ้ยทำไมสั้นจังอะ
เออหลวงพ่อครับผมผมไม่จัดแล้วครับ ถ้ามีโชว์งี้ลูกบ้านไม่ดูหรอครับ
ก็น่าสนุกดีนะ
ดีเดียวดีเดียวดีเดียวอย่าว่ากันดีดีเดียว
เออ
แปลกๆดีนะ
ถ้าหลวงพ่อเห็นด้วยผมก็จะเตรียมงานเลยนะครับ
ได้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 เออ
ดีจ้ะพี่ <laughs>
ดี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 แล้วเองก็
ผู้ผู้ใหญ่ชัย
เตรียมตัวได้เลยนะ
ผมว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะถ้าอีสามาเข้าฝันผมนะแบบตรงๆแม่นๆนะผมจะร่วมทำบุญกับผู้ใหญ่ชัยด้วยเลย
โอ้ยพี่โชเล่อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยทำบุญก็ส่วนทำบุญไอ้โชคลาภมันก็อีกส่วนหนึ่งอย่ามาหวังรอรวยหวยเบอร์เลยนะเอาอย่างนี้ถ้าอยากถูกหวยจริงๆนะเดี๋ยวรอให้ฉันตายเมื่อไหร่อ่ะฉันจะมาเข้าฝันบอกเลขพี่โชเล่เป็นคนแรกเลย
อืมพี่ชัยทำไมพูดเป็นลางแบบนี้เล่าโบราณเขาถือ
ถือทำไมหนักจะตายวางบ้างก็ได้
อืมไม่ใช่อย่างนั้น
ปล่อยวางปล่อยวาง
อืม
เออแต่เรื่องจัดงานนี่นะถ้าผู้ใหญ่ขาดเหลืออะไรก็บอกได้นะเออถ้าไม่มีอะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรจะได้ไปช่วยกันหา
คือหลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็ดีแล้วครับ
นะให้มันครบ อืม
คือทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วฮะ
อืม
ศิลปินดารานักร้องนักแสดงวงดนตรีขาดอยู่อย่างเดียวฮะ
เออ ขาดอะไร
ขาดเงินครับ ผมหยอกเล่นครับหลวงพ่อ
เออ
เดี๋ยวผมจะได้ไปเตรียมงานนะครับได้เงินมาผมก็กะจะทำพระประธานองค์ใหญ่ๆให้กับวัดสักองค์หนึ่ง เอาหน้าตักสักเอ่อสามร้อยเมตร
โอ้
สงสัยต้องรื้อวัดแล้วเลยโยม
สูง หลวงพ่อ
เอ้ย